คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบคาย ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง และถ้าเกิดว่าคลิปที่ลงเนี่ยเป็นเกมผีแล้วก็สำหรับคนที่ขวัญอ่อนหรือเป็นโรคหัวใจเนี่ย ก็แนะนำให้เบาเสียง หรือถ้ากลัวจริงๆเนี่ยก็สามารถปิดไปได้เลยนะฮะ ไม่ว่ากัน ด้วยความเป็นห่วงนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมซีรี่ย์เมคเกอร์ สตูดิโอ แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Cube Night at Pizzeria ภาค 2 เกมนี้เป็นเกมเก่าแล้วนะฮะ ประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะครับผม เกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมเล่นตอนเด็กๆนะครับผม ซึ่งก็เกมนี้ก็ดูมีเสน่ห์ แล้วก็มีความน่ากลัวนะครับผม เกมนี้เป็นเกมเก่า ซึ่งมันก็จะหามาเล่นยากนิดนึง มันไม่ได้อยู่ในคลัง Play Store แล้วอะ่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลย กด play use headphone for the best experience ผมขอเปิดเสียงดังๆไว้ดีกว่า ถ้าไม่ได้ยินผมก็ต้องขออภัยนะฮะ ถ้าเสียงเกมดังก็ต้องขออภัย so sorry อุ๊ยดังไปดังไป โอเค ประมาณนี้ ปุยบอนนี่อยู่นี่ ชิก้าอยู่นี่ ช่องลมมาทำไม ไปที่อยู่ นี่คือปิดประตู โอเค เกตละอุ้ย เฟดดี้เริ่มขยับ เฟดดี้เลอะอุ้ย อะไรวะ เฮ้ย เอ้า กล้องแม่งพังหมดเลย อุ้ย โอ้โห อุ้ย เห็นชิก้าเดินอยู่ เข้าไหม อุ้ย อุ้ย อุตา ปิดสิโว้ย ฮะ ดูแบตดิ เฮ้ย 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 โถ่เอ้ย เกมนี้ ขอผ่านสักคืนหนึ่งก็ดีก็ยังดีแหละวะ โอ้โหเฟรดดี้เริ่มขยับแล้ว เอาแล้วโอ้โหเราสามารถเห็นเฟรดดี้ได้ด้วยนะเราสามารถเห็นการเคลื่อนไหวของหุ่นแต่ละตัวได้ เป็นอะไรที่ดีมาก อู้หูหูหู แม่งดับรัวเลย อู้อันนี้ก็ดับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยมองไม่เห็นหมดเลย เฮ้ย อย่าโกงกันสิวะ อุ้ยเหมือนมีคนมา เหมือนมีคนมาว่ะ Close the door ได้ปะวะ กู close ตอนนี้แหละ ไปดีวนเปิด จุ๊บ Ventilation มีอะไรไหมไม่มี อุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไร ยังไม่อยู่ใกล้ประตูเลย อะไรเนี่ย อะไรวะ ยังไม่อยู่ใกล้ประตูเลย โอ้ ดูแค่นี้ได้ไหม ซ้ายกลางซ้ายกลางขวาซ้ายกลางขวาประมาณนี้น่าจะได้อยู่ ซ้ายกะอุ เวลาที่มันจะบุก ก็เป็นตี 3สินะ อ่ะแม่งดับหมดเลยอ่ะเอาเข้าไป นั่นชิก้าเริ่มมาแล้วไง ปิดก่อนได้เลยปะวะ กลับไปแล้ว อยู่ไหน มันจะไปหาบอนนี่ ไว้นอกก่อน ปิดแม่งเลย ฮะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเหี้ย เดท เอางี้เพื่อเป็นการประหยัดแบตผมจะไม่ดูกล้องอะไรทั้งสิ้น จนกว่าจะตีสองเพราะว่าตีสองมันยังไม่มาใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวหนูค่อยดูดีกว่า เฟรดดี้เริ่มออกเฟรดดี้เริ่มออก เฟรดดี้นั่นน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ ตรงด้านขวาเห็นไหม เห็นแล้ว เช็ดแล้วบอนนี่กำลังมา โอ้ไม่ เอาเชี่ยบอนนี่มาปิดก่อนละ กูไม่รอให้บอนนี่มากินกูหรอก กล้องตรงนี้ไฟดับ กล้องตรงนี้ไฟดับ มีคนปิดกล้อง มีคนอาย บอนนี่ต้องอยู่แน่ แน่นอนชัวร์ ประเด็นคือแบตแม่งลดไวมาก ทำไมมันดับหมดเลยวะ ถ้ากล้องซ่านี่คืออะไร เฮ้ย เกมนี้ บอกเลย ทำผมไว้แสบนักนะ ทำไม ผมไม่เข้าใจ เฮ้ย ทำไม เฮ้ย ตายช่วงประมาณตี 3ตี 4ตลอดเลย เป็นเพราะอะไร ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจโว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าปีนช่องลมมานี่หลอนเลยนะ โอเค โอเค ยัง อุ้ยอุ้ย อุ้ยเหี้ย ไอ้ห่า อุ้ย อะไรอ่ะ ปิดประตูไปแล้ว อะไรวะ ไม่เคยไว้ใจอะไรได้ตลอดเลย ปิดประตูไปแล้วนะ สาปิดประตูไปแล้วนะ บอนนี่ยังหลอก ทำแบบนี้เลยอุ้ย คืออะไรอะ เปิดไฟเหรอ เปิดทำไมวะ ไอ้ เปิดไฟไม่ได้โอเค อุ้ย ชอบทำกูตกใจตลอดเลย ตาสุดท้ายแล้ว ไม่รู้นะว่าที่ผมโหลดมาเป็นเวอร์ชันเก่าหรือเปล่ามันถึงได้บั๊กเยอะขนาดนี้ ปิดประตูใส่บอนนี่ทีนึงแล้วบอนนี่ก็เข้ามาหลอก แต่ตายเมื่อกี้ก็ไม่ได้ตายเพราะบั๊กนะ บอนนี่มาทางขวา อุ้ย มันเริ่มขยับแล้ว เอาแล้วคุณผู้ชมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ปิดก่อนเลย ไอ้พวกนี้ไม่น่าไว้ใจเอา สำหรับเกมนี้ก็ อ่อนใจไม่รู้นะว่ามันเป็นเวอร์ชันเก่าหรือเปล่ามันถึงได้มีบั๊กเยอะขนาดนี้ผมปิดประตูใส่บอนนี่แต่บอนนี่ก็เข้ามาหลอกผม มันคาใจตรงเนี้ย ไอ้ห่า คือก็เดี๋ยวผมจะลองไปดูว่ามันมีเวอร์ชันใหม่หรือเปล่าของภาค2เนี่ยแล้วมันก็มีภาคอื่นๆด้วย1 3 4ที่ไม่พูด2เพราะนี่ไงภาค2ที่ผมเล่นอยู่ ก็สำหรับคนที่อยากให้ผมเล่นนะผมก็ขอสัก5ไลค์แล้วกันสำหรับคลิปนี้แล้วผมจะไปเล่นภาค3ส่วนภาค2ก็จะดูให้อีกทีว่ามันมีเวอร์ชันใหม่หรือเปล่า ผมจะได้ไปเล่นอีกครั้งหนึ่งโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย